นี่ครับ มาคือของเราเนาะ เราให้ครับ ให้ผมป้ากินของหวานทุกคนครับ แล้วเนื้อปลาครับ อร่อยมากครับ บ้านนี้ครับ
บ้านจนเห็นโพด อย่าไปเลย
เฮ้ เฮ้ เอ๊ะ เฮ้ เอ๊ะ
เดี๋ยวคู่แบบ กินจานสมบัติ
เฮ้ย เฮ้ โห
เพิ่นไม่ได้ เพิ่นได้เพิ่นก็จืดเนาะ
โอ้โห มีไร
อันนี้อยู่ที่หน้าบ้านครับ ชิงครับ
ค่ะ นี่ใส่ผ้าเนาะ ใส่ไป ไปมันจะอุ่น ใส่แล้วจะตัว แถมมะโข
มันพอไป
บ้าน้ำมันไม่เกลือ ตัวนี้นะไม่ได้น้ำ
ได้ไหมอ่ะ
นี่อันไรบ่แพ้ อ่ะ อันไม่ได้ซื้อตัวนี้น่ะ
ซื้อดูแล้ว
ให้มันนอนว่ะ ลูกเอ็มตัดตัด ย่าละป้าก็ยังเป็นไข้ อื่นๆ ตลาด
ยังก็ได้
อื่นๆ ต่าง
อี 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 ฮะ อันนี้นั่ง นั่ง นั่ง นั่งจบ
โอ้ย กินกับไป
หากิน หากินจบ
มันก็ช่างเอ็ด มันก็ล่นตลอดเลยป่าเอ้ย
มันไม่ได้เถียงนะเฮ้ย
มีแล้วกันเห็นบนเอ็นนะ เพิ่นก็ล่นแล้วก็คันสูไปก็เขานั่งโถนละปะ
นั่งโถนเป๊ะเนาะ
นั่งโถน
บอก
นั่งโถน
ไปแล้วบอก
ไปที่ไหนนะ เนี่ยพาว่ามันได้กี่คนเนาะ มาเขาจะโถนว่าเนี่ยพาว่ามันตักลูกพวน เอาไปโอนมาเห็นบ่ มาปากมันนะ
เออ แล้วยังไปนะ
ก็ถึงเนี่ย ไปเอ็ดเสด็จนะ ไปคือวันที่ 17 แล้วมาเฮาคือกันนอน แล้วเราเอาเสียงที่ไปเบิ่งกันนะ พาไปเอ็ดไปสภาพอยู่ต่างเลย
ทำห้างแบบนี้จะห้างเสีย มีไปมีสักบาทเราไปอยู่บ้าน ตั้งแต่นั้นมีไปเลย ถ้ากระทำวันอาทิตย์เรา อ้าว เชื่อไปสิ ไปเชื่อกันนะ มีสองมือ วันนั้นพฤหัสกับศุกร์เขาย้ายมีแต่คนไปวัดมาได้ถือไอ้บุกนะ
เออ
กับเจ็ด
ไปสิ
กับเจ็ด สมโถน หน้าวันก็ไปนั่นดิ
ไปนั่งทุ่ง
หน้าวันก็ไปกินน้ำวีเขาไปปลูก เขาบอกไข่ล่ะ
มันเป็นเกิด
เฮ้ย หมูไก่สองตัวนะ จะที่เท้าเลย
จะที่เท้าลองควัน
กะทิหลายพุ่นคน แล้วไอ้บัวก็ไม่กินนะตัวของในคู่อันตัว เอามันในคู่แล้ว เปิดน้ำมือแล้ว เอาไม่ลุกว่ะ
ไม่ต้องเอา
ไม่เอากะทิขับมึงลูกนี่
อันนี้เพิ่นคือมีจัก
อ้าว เพิ่นโรยซะอีกเนาะ
เออ
เพิ่นโรยซะเพิ่นมันเยอะมันเนาะ วันที่ 8 นะ พอนายอำเภอมาวัดบ้านเฮา ตอนนี้เขาว่ามาเบิ่งเนาะ มันน้อยคนเลยวันจันทร์นะ มันน้อยคนเลยหลายคน
อ้าว คือ
เอามาเหอะ มาจังหันจะมีแล้ว กับคนจะมาเนาะ นายอำเภอจะมาเบิ่ง แล้วมาเห็นไม่ออก เสียคนที่เขายังมาไปเดี๋ยวกลุ่มเขาเนาะ เขารู้จักเรา
เอาเจ้าเอา
รู้จักแล้ว เอาเจมานั่นก็ได้กับป้า ป้าก็นั่นแหละ แล้วอยู่ไปเลยว่า ประมาณนี้มันนี้ก็ <laughs> ถ้าถือนี่ไอ้บ่าวเขาได้ถือไม่ล้างถ้วยสองมือเลย พื้นฝรั่ง
เอ้า
นี่เราก็ชาตินั้นก็หึงไปดูเนาะ เปลี่ยนชาติหนึ่ง
ได้กูก็
ป้าเบาเลย มีกิน เก่ง อะไร เคยบ่ แต่เก่าอะ
เคยไปอันยังมึงหนุ่มกะ อันเขายังผู้คนสั่นแล้วก็เฮาสั่นเด้ เฮาก็สั่นต่างหาก
แล้ว ที่คือเราไม่ได้คิดจะดีเลย ดูกว่านี่เป็นเรื่องคือตื่น มันก็ไม่เอาเลย
เออ มันว่า
มีอาจารย์อื่น เอาคือเราก็รู้ คือเราก็รู้ ทีนี้เอ้ยโอ๊ตมันไม่ไปก็พายังไม่รู้ หาอีนายแล้วมันก็อันนั้นมันไม่ได้ดุเลยอีนาย อีนายนี่พัดต้มคุโรนะทั้งคน ชื่อกูก็ฉีกกว่า
ไปงามไปดุไม่ถูก
ว่านี่นะ และป้างไว้ อันแล้วป้างไว้ แล้วกินเท่าลือแล้วดมแล้ว พูดเลยที่ทุกคนนะเจ้าน้องเขาเนาะ
เขาไม่เห็นบ่คนอื่นน้องเขาเนาะ
เขาก็มีโบกหน่อยดมไปผูเนาะ คำนี้แม่นเป็นหมูหมานี่เนาะ
นั่นแหละเนาะ เฮ้ย ไปดมมันไปถู
ผู้อื่นเฮาคิดว่าผู้อื่นเนาะป้า ตัวเลือมันเลยอยู่จัก แต่ตัวเลือเสพแล้วมันเอา ตัวเลือมีเสพแล้วมันไม่เอาได้ เฮาก็มีดมแล้วเนาะ เบิ่งในตาสิเนาะ อีป้าน่ะเยอะกระปูหนาวเด้อ เอากันเถอะ มันยากอยู่หั่นแล้ว ได้ยินบ่ กระปูน่ะเยอะเอาแล้วเอาเด้อ น่ะ กันเปลี่ยนน้ำน่ะ ห้ามขี้ดังเนาะ มาที่แรกเชียวเนาะ มันไปอู้ก็มันไม่แซ่บใด <coughs> ว่าน้ำดำอยู่ อันนั้นออกเนาะ และ <coughs> น้ำดำปื้อๆ เนาะ โอ้ย ปันไปได้แล้วเนาะ อ่ะ ไม่ปล่อยเดี๋ยวลือสุด
เฮ้ย เลย
อย่ามาอยู่นี่เนาะ กันแล้วหากันดีกว่า ชื่ออันนั้นมื้ออื่นเนาะ มื้อฮือกันจะเอาหาหมูแล้วก็ชื่อไว้แล้วจะลีมา
มื้อฮือบ่ทักไป
เอาวันอาทิตย์ถึงมื้ออื่นนี่ก็วันเสาร์เนาะ กันก็พักแล้วก็คือของกัน พักทุกคนเลย
อ่ะ คืนหนาวบ่คืนนี้ ฮะ คืนหนาวบ่
ถ้าก็หนาวบ่นก
นี่
เหรอ ที่อย่างจะพอดีเนาะนกเนาะ ฮัลโหล อันสายมาแล้ว พวกก็ว่าหนาวแล้วมื้อเช้านี่
มันหนาวอะไร
เช้านี้ไม่ได้หนาวเลย
ฮะ
อันนี้เป็นไร
อีเนี่ยหนาวเนี่ย
พี่เขาว่ามื้อเช้าเนี่ยพวกก็ว่าเย็นนะ
เย็น เช้านี้
โลกก็เย็น
ถ้าใครละบ่อย่างก็ยังเอา โอ้ยว่าอัน น้ำหมอกมันตกมันเย็นแล้วออกอยู่นกเห็นเย็นแท้ก็ไม่ได้เลยน้ำยา เออ คือตอนหนาว